ค่ะจากหน้าไพ่ที่ได้นะคะ วันนี้ไม่มีธาตุดินเลยนะสำหรับคลิปนี้นะก็มีเป็นน้ำเลยนะกรกฎมีนพิจิกนะลมเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ อันนี้ไม่มีธาตุดินอย่างเดียวนะ แต่ว่าเด่นๆมีราศี มังกรนะคะราศีกุม The Star นะคะ อ่าแล้วก็มีเป็นวันจันทร์นะคะ High Priestess นะคะ Wheel of Fortune เป็นวันพฤหัสนะก็เด่นมังกรกุมจันทร์พฤหัสนะคะ แล้วก็มีแค่ธาตุน้ำลมไฟนะคะ จากหน้าไพ่นะ เอ่อน่าจะเป็นคนที่ จบไปแล้วก็ได้นะเพราะมี Judgment นะคะจบตัดสินอะไรก็ได้นะมีสามดาบสามเศร้าอีกนะเดี๋ยวมาดูนะคะห้าถ้วยนะคะเขาคิดถึงหรือเศร้าเสียใจคิดถึงคุณอยู่นะนะตอนนี้นะห้าถ้วยคือมีความคิดถึงเสียดายเสียใจในความสัมพันธ์นะแล้วก็ Wheel of Fortune นะคะก็ เอ่อคุณน่าจะปลดปล่อยเป็นอิสระแล้วนะเขายังรู้สึกหวังกับคุณอยู่นะหรือไม่ก็คือคุณ ยังเป็นเป้าหมายหรือเป็นความหวังของเขาเขาก็เลยเสียดายเสียใจนะที่ เอ่อ ทำให้คุณไม่ได้อยู่ในชีวิตเขาตอนนี้แล้วนะคะหรืออาจจะไม่ได้พูดกันแล้วก็ได้นะถ้าห้าถ้วยคือเสียใจคิดถึงนะ ถ้วยมันล้มลงไปแล้วนะคะคือสามถ้วยล้มแต่สองถ้วยยังตั้งอยู่นะยังรักกันอยู่นะเนี่ย Wheel of Fortune ก็คือเป็นเรื่องของโชคชะตานะคะนี่เป็นไพ่ใหญ่นะ Major Arcana นะอันนี้ไพ่ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะถ้าเป็น Wheel of Fortune Judgment Devil The Star นะ Judgment นี่คือเรียกว่ามีวิบากกรรมมีกรรมร่วมกันนะเป็นไพ่เวรกรรมด้วยนะคู่วิบากกรรมนะเป็นสิ่งที่ลิขิตมาแล้วแล้วคุณไม่สามารถหนีได้นะถ้ายิ่งเจอ Wheel of Fortune นะยังไงคุณก็ต้องมาเจอกันนะเขาพัดให้คุณมาเจอกันนะเป็นเรื่องของกงล้อ โชคชะตานะก็ อาจจะเป็นเรื่องของ เอ่อ คู่นะคะหรือมีอะไรที่ผูกสัมพันธ์กันคุณเคยรู้จักเขานะชาติก่อนหรือไม่ก็พัดให้คุณมาเจอกันชาตินี้แต่สุดท้าย ก็มีเรื่องที่ต้องเสียใจล้มลงกันไปนะเขาก็ยังรู้สึกถึงคุณอยู่นะเพราะคุณเป็น The Star โดดเด่นในหน้าที่การงานแวดวงของคุณนะคะสวยน่ารักสดใสหรือไม่ก็คุณนะคะเป็น The Star คือคุณเป็นคนเดียวที่ เอ่อเป็นความหวังมีเป็นลักษณะของผู้ให้นะคะไพ่ The Star คือเป็นคนที่ ทำเพื่อคนอื่นตลอดนะคะให้ พี่มีแต่ให้อะไรประมาณนี้ก็ได้นะบางคนนะส่วนหนึ่งดาบแล้วเขาคิดมากคิดเยอะเรื่องคุณอยู่นะตัดสินใจอยากจะชัดเจนหรือคิดอยากจะตัดคุณนะแต่ว่าคุณยังอยู่ในก้นบึ้งส่วนลึกของเขาเลยนะ High Priestess นี่คือหลงไหลลุ่มหลงหลงเสน่ห์คุณยังอยู่ในส่วนลึกของเขานะเลยยังคงนึกถึงอยู่นะแล้วก็สองถ้วยนะยังรักอยู่เลยนะคะคุณกับเขาอาจจะมีความแตกต่างกันนะอาจจะผิวสีต่างกันก็ได้นะคะ Devil นะคะเป็นเรื่องของ เอ่อมีบ่วงพันธะพันธนาการอาจจะมีอะไรที่ผูกยึดติดคุณกับเขาไว้นะทำให้เขาไม่สามารถลืมคุณได้นะแล้วมาเจอไพ่กรรมเวรกรรมอีกนะ Judgment เอ่อมีแปดดาบนะกลับไม่ได้ไปไม่ถึงอึดอัดนะคะถ้าไม่ใช่มีการบล็อกปิดกั้นนะคะก็คือเขาอาจจะรู้สึกตอนนี้ ผะอืดผะอมหาทางออกไม่ได้นะรู้สึกเหมือนแบบ อาจจะ นึกถึงคุณแล้วทรมานนะเพราะ Devil คือการทรมานนะนอกจากมีกิ๊กมีชู้นอกใจนะก็เป็นเรื่องธุรกิจสีเทาหรือเป็นด้าน dark dark เทาๆด้านมืดหรืออะไรที่มันทำให้ผูกไว้แล้วเขาอึดอัดนะคะอึดอัดที่เขายังคงนึกถึงคุณนะคะแล้วก็ยังทรมานอยู่ก็คือ จำต้องจบต้องตัดนะแต่ว่ายังคงนึกถึงอยู่ยังลืมไม่ได้นะคะเนี่ยหรือไม่ก็หาทางออกไม่ได้นะคะอยากจะพูดคุย ก็ทำไม่ได้นะคะ คือยังตัดไม่ได้ค่ะถ้ามี Devil คือทรมานมากนะคะแล้วก็เป็นกรรมนะคะวิญญาณหลุดจากร่างเลยค่ะเรียกว่าอาจจะมาเจอกันเพื่อชดใช้กรรมนะมาเพื่อรักจบจากก็ได้นะส่วนนี้นะคะ King of Cup นะเขาอาจจะมีครอบครัวแล้วมีลูกมี ภรรยาแล้วนะมีสามีแล้วอะไรก็ได้นะ King of Cup คือเป็นนักรักคนเจ้าชู้เลยนะแต่เขายัง เกี่ยวถ้วยใบนี้ไว้อยู่นะแสดงว่าเขายังรักคุณอยู่นะยังไม่ได้ปล่อยไปเลยนะ สิบไม้นะคะรู้สึก มีความเรียกว่า ต้องแบกหนักในความสัมพันธ์ถูกงานที่ผ่านมาเหมือนเข็นขึ้นภูเขานะอาจจะมีความขัดแย้งกันหรือว่ามีอะไรที่ต้องรับผิดชอบ หนักหนาสาหัสนะถ้าเขามีครอบครัวแล้วนะเขาอาจจะต้องทำอะไรโดยลำพังหรืองานหนักช่วงนี้ก็ได้นะแต่ว่ามีสามดาบมาแสดงว่าเฮอเจ็บปวดมีบุคคลที่สามมีรักสามเศร้านะคะก็เลยมีปัญหาอยู่นะอาจจะ ทางเขานะคะถ้าไม่ใช่เขา หรือคุณนะก็คือเขาอาจจะตอนนี้ไปเจอบุคคลที่สามปัญหามือที่สามก็ได้นะหลังจากเลิกลาจากคุณนะก็ มีการแยกย้ายเก็บเสื้อผ้า เลยนะถ้าเป็น เขาอาจจะไปเลือกคนใหม่แล้วก็ไปเจอมือที่สามอีกแล้วก็ทำให้คนใหม่ของเขา ที่หลังจากเขาเขาไปคบแล้วเริ่ม เลิกจากคุณนะคะเขาก็ไปมีคนอื่นอีกนะคะก็ มีไปเรื่อยๆมันก็ไม่จบนะคะก็เลยเป็นมือที่สามอีกนะทำให้เขามีปัญหากับครอบครัวหรือภรรยาเขาหรือแฟนเขาก็ได้นะก็มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องเอ่อ พยายามในความสัมพันธ์เพื่อให้ไปต่อให้ได้นะโดยที่มีความสร้าง รอยร้าวในหัวใจไปแล้วนะจะเห็นว่าหัวใจโดนมีดกรีดเลยนะถ้าไม่ใช่เรื่องของ third party ก็ต้องมีเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะทำให้เขา ต้องถึงกับเก็บเสื้อผ้าเลยนะภรรยาเขาหนีออกจากบ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้นะก็ รวมๆเป็นประมาณนี้นะคะ